อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นแบรนด์christian dior แบบใหญ่ๆเลยอะทำเจอยู่เบาๆ คือมันจะเป็นห่วง 2 อันแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ วันนี้นุ่นจะมาเปิดกรุต่างหูให้ดูนะคะ เผื่อว่าสาวๆคนไหนนะ ยังแบบไม่รู้จะใส่ต่างหูอันไหนดีนะคะ ที่เหมาะมาเริ่มกันตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นต่างหูของ Shependence เนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของ Shependence นะที่เราใส่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนพระจันทร์พระจันทร์เต็มแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะแบบห้อยตุ้งติ้ง อย่างเราเป็นคนที่เนื้อหูเยอะแต่หูเล็กอะ่ะแล้วหูมันชอบเน่านึกออกไหมคือตอนเด็กๆที่เจาะอะมันเน่าบ่อยมาก เรื่องราวนะคะ ก็มีอยู่ว่านุ่นอะเห็นแบบว่ามีคนอะใส่ต่างหูแบบชแนลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันสวยมากอะไรเงี้ยคือมันแบบมันสวยแบบมันพุ่งอะมันพุ่งอะเออแบบมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เราก็เลยอยากแบบได้ต่างหูชาแนลมากปีที่แล้ว แต่ว่าพอเราไปดูที่ช็อปมันก็ไม่มีคือมันไม่มีแบบที่เราต้องการไงคือเราอยากได้แบบเป็นเพชรธรรมดาแบบเรียบๆไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่มันก็แพงอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นมั้งแต่ตอนนั้นไปดูที่ช็อปแล้วมันไม่มีใช่ไหมทีนี้เราก็เลยแบบว่ารู้สึกตัดใจนิดนึงอ่ะเพราะว่าพอไปดูที่ช็อปแล้วมันมีแต่แบบเป็นแสนเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราจะเอาเงินที่เราตั้งใจเก็บไปซื้อต่างหูชาแนลไปซื้ออย่างอื่นดี <laughs> เออเราก็เลยแบบว่าเอองั้นเดี๋ยวเราเอาไปซื้อแบบแบรนด์อื่นก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ใช่แบรนด์ดังมาก แต่ว่าแบบสวยตอนนั้นไปเดินที่เอมบ s ซีทางเดินที่จะไปชิดลมอ่ะมันมีร้านต่างหูอันนึงที่ชื่อว่า Shependence ทีนี้เราก็ไปเห็นแบรนด์เนี้ยแบบมันสวยเราก็เลยลองใส่ดู พอลองใส่ปุ๊บอะคือชอบเลยมันสวยแล้วมันไม่เยอะ มันก็ดูแพงด้วยในระดับหนึ่งอะแต่ว่าคนก็ไม่รู้หรอกว่าเราใส่แบรนด์อะไร ซึ่งมันเป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็ชอบชื่อไงก็คือแบบเหมือนเป็นผู้หญิงที่ดูindependent แบบฉันหาเงินได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ นั่นแหละเราก็เลยเอาเงินนะที่บอกว่าจะไปซื้อชาแนลเป็นหมื่นที่เราเก็บไว้อะเอามาซื้ออันนี้เลยคือมันได้หลายคู่มาก คู่หนึ่งมันก็แบบพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็บางอันมันก็ลดให้บางอันเขาก็มีแถมบ้างใช่ไหมมันก็เลยได้ต่างหูมาเยอะมากนะคะ ใส่ได้สบายใส่ได้ทั้งวันแล้วก็ไม่เจ็บนะสำหรับเรา แล้วอย่างอันนี้ใช่ไหมเขาก็จะมีขาย ear cuff ด้วย เราอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เจาะหูข้างบนเลยใช่ไหมแต่ว่า ear cuff อ่ะมันสามารถทำให้เราดูเหมือนเจาะหูได้ แล้วเราก็คือชอบมากแล้วซื้อมาหลายอันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่1อ่ะใครแบบชอบแบบตุ้งติ้งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ IG เขาให้คือเขาไม่ได้มาโฆษณากับเรานะ คือแทบจะทั้งหมดอ่ะเราซื้อพร้อมกันในวันเดียว <laughs> เป็นหมื่น อันนี้จะเป็นอันที่2ซึ่งมันจะดูน่ารักแล้วก็ดูเท่ๆนะคะ แต่ว่าเวลาที่ใส่คือรุ่นเนี้ยที่เราซื้ออ่ะมันจะต้องใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ต้องรูดมันนิดนึง เราต้องรูดให้มันไปอยู่ตรงกลางเห็นไหมเออ อย่างเงี้ย แล้วมันจะห้อยมาแบบนี้ ก็คือดูแบบเบาๆไม่เยอะมากแต่ว่าสวย <laughs> ตัวนี้คือมันจะดีตรงที่เวลาที่เราพูดหรือว่าเราสั่นหน้าอะไรนิดนึงอ่ะมันก็จะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วแบบคนจะเหมือนแบบต้องมนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปเองแล้วเราดูตัวเองเราก็แบบว่า ดูแล้วมันเพลินๆดีนะคะดูแล้วเพลินๆดีอันนี้ก็จะเป็น ear cuff อีกอันนึงนะอันนี้จะเป็นแบบอันใหญ่นะคะมันจะแบบว่าเห็นชัดกว่าเนาะแล้วข้างในมันจะเป็นแบบเพชรๆเนาะแล้วก็เป็นทองอีกทีนึงอันนี้ก็ชอบใส่มากนะคะบางทีอ่ะเราใส่แค่ ear cuff ไม่ต้องใส่ต่างหูก็ดูเท่แล้วนะคะถ้าเราขี้เกียจใส่ต่างหูอย่างนี้ อันถัดไปนะอันนี้คือเขาจะแบบแอบแบบเอ๊ะเอ๊ะว่าแบบเป็น Hermes หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่คือมันจะเป็นห่วง2อันแบบนี้นะคะแต่มันจะมีแบบข้างหลังนิดนึงซึ่งมันจะดูแบบแอบคล้ายแต่ว่ามันไม่ใช่ Hermes นะคะอันนี้ก็เป็นของ Shependence เหมือนกันซื้อมาวันเดียวกันเนาะอันนี้คือจะเป็นแบบแนวทองทองนะเดี๋ยวจะมีแนวเงินเงินใส่สบายมากๆใส่ในวันธรรมดาแบบดูออกแนวแบบเจ๊ๆนิดนึงอะแต่ก็ไม่เยอะมาก2ห่วงมันไม่พออันนี้จะเป็นแบบ3ห่วงคือมันจะเห็นชัดมากขึ้นแล้วก็เวลาที่เราใส่อันเนี้ยเราจะไม่ใส่ ear cuff แล้วนะเพราะว่าไม่งั้นเหมือนหูมันจะเยอะเกินไปอ่ะอันนี้ก็คือจะแค่นี้เลยแบบนี้เบาๆจะดูมีความเจนะคะแต่ว่ามันก็สวยนะเราก็ชอบอันนี้เหมือนกันใส่บ่อยเพราะว่ามันใส่สบายอ่ะมันใส่แล้วมันไม่ระคายเคืองสำหรับเราอันนี้ถ้าคนอื่นเป็นไรนี่เราแบบไม่รับประกันนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่เราใส่มาหลายๆอันทุกอันเลยของ Shependence อ่ะคือมันใส่สบายมากแล้วก็มันก็สวยนะมันก็ใส่ได้อันนี้ใส่มาเป็นปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะยังปกติอยู่ ไปแนวทองทองเยอะแล้วอันนี้จะเป็นแบบสีเงินบ้างรู้สึกว่าตัวเองซื้อสีทองมาเยอะมากก็เลยเปลี่ยนใจแบบอยากซื้อสีเงินบ้างอยากซื้ออะไรที่มันเป็นเพชรเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยดูเกาหลีนิดๆเบาๆอันนี้ก็ซื้อมาคนละที่กันเนาะอันนี้ไปซื้อที่เวลานะเขาก็มีจัดบูธเป็นบางโอกาสแล้วก็จะชอบไปแบบแวะเวียนนะคะอันต่อไปอันนี้นะคะเป็นแบบหยดน้ำไม่สั่นมากแล้วก็เบามากนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบแนวสายวัยรุ่นชอบมันก็น่ารักน่ารักดีอะคือเราก็ใส่สลับกันไปเพราะว่าซื้อมาเยอะมากตอนเนี้ยคือที่เก็บมันแทบจะไม่มีแล้วนะคะแต่ก็ยังอยากซื้ออันต่อไปมาถึงคู่ต่อไปนะคะคู่นี้ก็คือจะมีความเจ๊อยู่เบาๆจำไม่ได้ว่าไปรับแรงบันดาลใจมาจากใครอะแต่ว่าอยากได้แบบต่างหูที่มันเป็นเพชรแล้วแบบใหญ่ๆแบบนี้บ้างคือมันดูหรูอะแล้วมันดูแพงๆนะคะเราก็ไปเจอที่ Shependence เหมือนเดิมก็เลยจัดมาเลยของจริงมันจะดูใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าหูเราอะ <laughs> มันแบบปิดไปอย่างนี้ก็เลยมันก็เลยดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ของจริงก็คือดูแบบสวยแพรวๆกว่าในกล้องนะคะตัวถัดไปนะคะจะเป็นแบบไข่มุกอันนี้คือเอามาจากแม่นะคะคือไม่รู้ว่าแม่ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าตัวเนี้ยใส่สบายมากคือก้านมันเล็กอะเนาะแล้วแบบมันไม่เจ็บมันแบบใส่สบายนะคะแบบเบาๆใครที่เป็นสายหวานแต่งตัวหวานวันไหนก็ใส่เป็นไข่มุกแล้วอันต่อไปนะคะจะบอกว่าอันนี้เป็นอันแรกแรกที่แบบเราใส่แล้วเราก็ ใส่มาหลายปีมากแล้วก็มีแค่อันเดียวนะ คือชอบอยู่อันเดียวนะคะ ก็คือเป็นแบบอัญมณีสีฟ้าแบบนี้ คือจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่ว่าจำได้ว่าไปซื้อที่พม่า แล้วก็ใส่มาตลอดเลยนะคะ แต่หลังๆไม่ค่อยได้ใส่แล้วไง เพราะว่ามีแบบ Shependence เยอะ <laughs> ก็เลยใส่ Shependence นะ เด็กๆอ่ะวัยมหาลัยคือชอบใส่นี้มาก เพราะมันดูเบาๆดี แล้วอย่างน้อยมันก็ดูแบบดูน่ารักกรุบกริบให้มันมีอะไรเพิ่มนิดนึง ตัวต่อไปนะคะ พอเราอ่ะซื้อ Shependence ใช่ไหม คือเราก็ happy happy อยู่ 1 ปีนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากได้ของที่มันเป็นแบรนด์ อยากได้ของที่มันแบบแพงไปเลยอะไรเงี้ย ต่อไปนะ อันเนี้ยเป็นอันที่ซื้อใหม่ล่าสุดนะคะ ของ Christian Dior ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจากชนเผ่าแอฟริกานะ ที่เขาใส่ต่างหูใหญ่ๆ เขาก็เลยทำแบบตุ้มข้างหลังใหญ่มาก จะมีเป็นตัว CD ห้อยแบบนี้นะ คือตอนแรกอะเขาก็เอามาให้เราลองเยอะมาก ซึ่งตัวเราอะไม่รู้ว่าเขาอะสามารถให้เราลองใส่ได้เลย เราก็ไม่กล้าใส่ไง เรานึกว่าของแพงเขาไม่ให้ลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือไม่เคยซื้อต่างหูแพงๆ เขาก็ให้เราทาบ เราก็ทาบไป เราก็คิดว่าดูสวย แต่เราไม่รู้ว่าแบบใส่แล้วมันจะรู้สึกยังไง หรือว่าออกมายังไงใช่ป่ะ เพราะว่ามันมีทั้งข้างหน้าข้างหลัง แต่เราว่าโอ้ยอันนี้คือปังมากแบบมันใหญ่โตมโหฬารดี ก็เลยแบบอ่ะตัวนี้แล้วกัน คือมันจะเป็นแบบไข่มุกหน้าหลังแบบนี้เลย ไข่มุกหน้าหลังแบบนี้ แล้วเวลาใส่เขาบอกว่าเอาไข่มุกไว้ข้างหลัง แต่มีบางคนบอกเอาไว้ข้างหน้าก็ได้นะ คือหรือว่าเราจะไม่ใส่ไข่มุกข้างหลัง เราจะเอาแป้นอย่างอื่นมาใส่ก็ได้ นี่แบบนี้นะ พอใส่จะบอกว่าถุงเขาอ่ะแบบเขาคิดแทนเรามากนะ <laughs> ถุงคือมันมี2ชั้นนะเห็นปะมันมีชั้นที่1กับชั้นที่2 เพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวไข่มุกมันจะไปข่วนกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีถุงมาให้ มีความล้ำยุคอยู่ ด้วยความที่เราไม่ได้ลองใช่ไหม พอเรากลับมาลองที่บ้านนะวันแรกอะข้างนึงอะโอเคอยู่นะ แต่แบบอีกข้างนึงมันเจ็บไง เพราะว่าหูเรามันจะเล็กนิดนึง แล้วก็หูเราเนื้อเยอะอะ แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นแบบชิดกันอะมันจะแบบบีบนิดนึง เพราะเราก็กลัวมันตก <laughs> เราก็เลยพยายามให้มันแบบแน่นๆอย่างนี้ไง วันนั้นอะคือกลับมาแล้ว เรารู้สึกว่าใส่นานไม่ไหวอะมันหนักหูนิดนึง แล้วมันก็เจ็บ แต่ว่ามันสวยมาก นี่ก็คือพอใส่มาแล้วคือดูเป็นไง แล้วคือตอนแรกอะคือที่ร้านอะเขาก็บอกแล้วว่า อันเนี้ยไม่เห็นหรอกค่ะแบบเดี๋ยวมันจะขึ้นไปข้างหลังใช่ไหมสำหรับใครที่หูใหญ่ๆหูแข็งแรงอะคือมันก็จะปิดไง แต่ว่าหูเราเล็ก แล้วก็แบบมันก็จะห้อยมาแบบนี้ แต่ว่าบางคนที่ใน TikTok เขาก็บอกว่ามันปกติ คือมันใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องห้อยอยู่แล้ว ใครๆก็เป็น ก็เลยแบบโอเค มันก็คงปกติแหละ คือตอนที่ซื้อเรารู้สึกว่ามันใหญ่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันเป็นแบรนด์ Christian Dior แบบใหญ่ๆเลยอะคือของจริงมันจะแบบว่ามันจะดูใหญ่ขึ้น แล้วมันจะดูทำให้เราอะหน้าหวานขึ้น หน้าหวานแล้วก็ละมุนละมุน สมมุติว่าถ้าเราแต่งตัวแบบเสื้อยืดสีขาวหรืออะไรเงี้ยธรรมดาแล้วก็ใส่อันนี้ไปอ่ะมันคือละมุนเลย ใส่ไปแค่ 2-3 ทีเองก็คือไม่กล้าใส่เยอะ <laughs> กลัวเจ็บหูหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยใส่แค่ข้างเดียวแล้วอีกข้างนึงเป็นอย่างอื่นก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นจี้อ่ะที่มันแบบอลังการก็คือบางคนเขาก็ใส่อันนี้ข้างนึงแล้วก็อีกอันนึงใส่เป็นแบบอย่างอื่นธรรมดาเป็นแฟชั่น สิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่แบบห้ามลืมเลยอ่ะก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้ลองของก่อน คือในช็อปต่างๆเนาะแบบเราก็ไปขอเขาลองได้ ไม่ว่าจะเป็นช็อปแพงหรือยังไงอ่ะเขาก็ให้ลองอยู่แล้วนะคะ อันนี้มีคนบอกมาใน TikTok นะใครที่แบบเฮ้ยไม่ใช่นะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แต่นุ่นคิดว่ามันน่าจะได้อยู่เนาะเพื่อที่เราจะได้ของที่มันตรงใจมากที่สุดอย่างแบบ Shependence อย่างเงี้ยนุ่นก็ลองทุกอันนะคะ แล้วก็ดูว่าเออชอบไหมบางทีเราดูว่ามันสวยแต่ว่าพอลองแล้วมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คืออย่าฝืนนะคะ <laughs> ชอบแบบไหนก็ลองไปหาดูกันได้นะ อย่างช็อปของ Shependence อย่างเงี้ยเขาก็มีทั้งแบบเป็นออนไลน์เขาไลฟ์สดบ่อยมาก แล้วก็มีเป็นร้านที่ตั้งแต่ละที่เลยเนาะมีหลายที่มากๆนะคะ ทุกคนลองไปหาดูได้ในเว็บของเขานะเขาก็จะมีบอกนะคะ ตามห้างในกรุงเทพต่างๆ แต่ว่าที่ต่างจังหวัดอาจจะยังไม่มีเนาะ
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ YouTube Araya Psk ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ลาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย